ประพฤติตนให้ด mm ีงามมีห hmm. ล uh, like ักอยู hmm. um, e. ่ห้าประการข้อแรกห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใดเพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้าเมื่อหยุดพรากชีวิตเจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเองข้อสองห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอนข้อสห้ามทำผิดเรื่องชู้สาวสงจงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง,งเข้อสีห้ามพูดปดมดเท็จจงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไปข้อห้า ภาเสียบติดของมึนเมาทั้งหลาย